ครับทัดดาว 19-15 ครับ
แต้มขยับสักทีครับทีมไทย ธนชาเสิร์ฟมาอูเมืองเจียรับได้ยูเจยุ้ยยกมาข้างหลังครับแล้วตีจังหวะนี้ปุ๊กกูสุภัตราเอาขึ้นมาได้แต่ไม่มีใครตามไปเก็บบอลต่อบอลครับทีมไทย
ลูกนี้ defense ได้ ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับจังหวะนี้ รับขึ้นมา ไม่มีคนต่อบอลครับ
บอลมันพุ่งเข้าเน็ตและอาจจะลอยไม่สูงพอที่จะให้เวลาผู้เล่นคนอื่นของไทยเข้าไปตามต่อบอลนะครับ
ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมของสุภัตราแหละครับ อยู่ยี่เสิร์ฟครับ 16-19 อัจฉพรรับพรพันธ์ต้อง under ครับแล้วชัชชุออนหยอดหลังบล็อกยอดเยี่ยมจริงๆ
โอ้โหลูกนี้นี่น้ำหนักมือสุดยอดเลยครับชัชชุออน ดูจังหวะรับบอลแรกครับไม่ค่อยดีนะครับ แก้ไขมาครับยกมาให้แล้วหยอดลูกนี้ครับ อูเมิ่งเจี๋ยเนี่ยเหมือนจะโดนบอลแล้วนะครับ แต่บอลมันไม่ขึ้นครับตกหลังบล็อก
ชัชชุออนเสิร์ฟหนักๆติดแท็บเน็ตครับ แต่บล็อกของจีนนะเมื่อสักครู่นี้ใหญ่ทั้งคู่เลยฮะอูเมืองเจีย189ยังหันยี่196แต่ชัชชุออนเอาชนะได้ครับ
ครับ แล้วเปลี่ยนกลับครับ เอาสุเสี่ยวถิงกับโจเยถงกลับลงไปครับ ตาม3คะแนนครับจีน
สื่อถึงจะเสิร์ฟ 17-20 เสิร์ฟจิ้มที่อัชรพรรับบอลแรกดีและบอลเร็วมาครับ แม่ อาจจะสะดุดหัวเน็ตนิดนึงเลยครับแต่ว่าก็เป็นแต้มให้กับทีมชาติไทยครับทัดดาว
ครับ ดูจังหวะนี้ครับจ่ายมาให้นี่แม่ตีไปโดนหัวเน็ตครับแต่ก็ยังเป็นแต้มให้กับทีมชาติไทยนะครับจังหวะตีบอลเอ็กของทัดดาวนึกแจ้งครับ
21-17 ทัดดาวเสิร์ฟมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห เล่นบอล เร็วนะบอลสั้นโดยอย่างหันที่ทุบลงไปในแดนหน้านะครับ
บอลแรกเนี่ยรับมาเข้าจุดเป๊ะเลยนะครับแล้วจ่ายมาเนี่ยโอ้โหตีเร็วและสูงเลยครับอย่างฮันยี่
รับบอลเสิร์ฟดีด้วยนะครับหวังอี้จู เปลี่ยนเสิร์ฟกลับไปได้ครับอูเมืองเกียเสิร์ฟ อัชรพรรับหล้นซะแล้วครับอ้าวแต่ว่าตีออกไปเองครับผู้เล่นของจีนครับหวังอี้จู โอ้โหตีกดลงมาไม่สำเร็จครับ
โอ้โห พลาดแบบไม่น่าเชื่อครับหวังอี้จู นี่ครับบอลล้นมาแล้วแล้วพรพันธ์เนี่ยอยู่แดนหลังบล็อกไม่ได้ด้วยนะครับ กลายว่าตีออกหลังไปเองครับหวังอี้จูแล้วเปลี่ยนออกเลยครับ นี่ครับเอาจงหุ้ยกลับลงมาครับ พลาดแบบไม่น่าเชื่อครับหวังอี้จู
ทีมไทยหนีไปเป็น4คะแนนครับ 22-18 เสิร์ฟโดยพิมพิชยา เสิร์ฟมุมตรงเนี่ยครับจางหุ้ยรับเข้าเน็ตเขายังตวัดกลับมาได้ครับอย่างที่ทีมไทยได้รุกหัวเสาด้วยอัชรพรโอ้โห มาใส่มุมตรงลูกนี้เหมือนจะบิดเกินไปครับออกนะครับ
ครับ เห็นบล็อกแล้วบิดเยอะไปหน่อยครับดูครับ รับขึ้นมาได้ จ่ายมาเนี่ยครับมีช่องนะครับลูกนี้มีช่องมุมตรง แต่บิดมากไปหน่อยครับอัชรพร
เจยถงลงมานะครับ ผู้เล่นของจีนจางหันยี่เสิร์ฟมาที่ชัชชุออนรับบอลแรกดีจริงแล้วอัชรพรแทรกไปตีแต่ว่าจางหันยี่เอาขึ้นมาได้แล้วแก้ครับโดยเจยถงทีมไทยครับมีโอกาสได้รุกกับพรพันธ์ให้อัชรพรอีกครั้งหนึ่งแต่ติดอยู่ที่ซูเสี่ยวถิงจางหันยี่ให้มาที่โจเยถงติดบล็อกของหัตถยาออกไปครับ
นี่ครับจังหวะยกมาด้านหลังครับให้โจเยถงครับ บอลอาจจะห่างนะครับแต่ตีแก้ได้ดีครับโจเยถงมาโดน บล็อกของหัตถยาครับเนี่ยครับ เนี่ยโดนบล็อกแล้วออกข้างไปครับเป็นแต้มของจีนครับ
ไทยต้องขอเวลานอกครับ
ครับ
ก็ จีนนะครับ แต่เมื่อสักครู่ก็ต้องบอกว่าเขาเหนียวแน่นนะครับ ไทยก็มีโอกาสที่จะ รุกกลับแต่ว่าตียังไม่จมไงเท่านั้นเองครับ ทำให้โดนสวนกลับมา
ครับ ต้อง รีบเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาให้เร็วครับไทย จากสกอร์ตอนนี้ก็ยังถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับ นี่ครับยังนำอยู่ครับ2คะแนน
เสิร์ฟที่มาที่ชัชชุออนพรพันธ์ให้อัชรพรขึ้นตีอูเมืองเจียเอาขึ้นมาได้ซูเสี่ยวถิงครับให้มาที่จันหุยติดบล็อกของไทยแล้วอูเมืองเจียเอากลับไป โจยถงครับใส่มุมตรงลูกนี้ปีนุชรับได้ชัชชุออนให้พิมพิยาลุกจาก3 เมตรหลังยอดเยี่ยมจริงๆครับโอ้ทั้งทิศทางทั้งตำแหน่งตกของลูกครับ
โอ้สุดยอดเลยครับจังหวะนี้ต้องชมตั้งแต่จังหวะนี้ครับที่ปิยนุชงัดขึ้นมาได้แล้วยกบอลแก้3 เมตรหลังมา แล้วตีแม่นมากครับลูกนี้พิมพิชยา มีช่องอยู่นิดเดียวแล้วครับตีทะลุมาได้ครับขึ้น23แล้วครับไทย เปลี่ยนตัวนะครับเอาศศิภาพรลงไปครับ ลงมาเสิร์ฟแล้วก็จะช่วยเกมรับในแดนหลังด้วยนะครับ
ศศิภพรโดดเสิร์ฟอินดีนะครับเนี่ยโอ้โห น้ำหนักสุดๆครับลูกม้วนลงน่าจะ แตะเส้นด้วยครับแตะเส้นแบบเต็มๆเลยครับ
ครับ โอ้โหดูอีกทีครับนี่ครับเสิร์ฟมาแล้วปล่อยกันหมดแล้วครับผู้เล่นของจีนคิดว่าบอลนั้นน่าจะออกนะครับ กลายว่าเป็นเอสของศศิภาพรเลยครับลูกนี้
ดูจากภาพช้านี่ไม่เรียกว่ายังมีพื้นที่ให้เหลือให้ตกอีกนะครับเนี่ย
ครับแล้วจีนขอ challenge ครับจังหวะนี้ ขอดูหน่อยครับ ว่าบอลออกหรือบอลลงแต่ถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่เนี่ยลงแน่ๆนะครับ
ครับ
ดูครับ โอ้ลงเยอะเลยครับ
เนี่ยครับยังมีพื้นที่เหลืออย่างที่เรียนให้ทราบครับ
ครับ เอาละครับเป็น set point ครับของทีมชาติไทย จะเสี่ยงเสิร์ฟเลยหรือเปล่าครับศศิภาพร
นำ 24-20 ครับทีมไทย
ครับ
ขอแบบเมื่อสักครู่อีกสักคะแนนครับศศิภาพรเสิร์ฟมา น้ำหนักหลุดออกไปนิดนึงครับ
แต่ก็ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่
จังหวะ jump serve จังหวะนี้ครับของศศิภาพร นะครับขอทีเดียวครับไทยจะปิดเซตนี้ไปได้ครับ
ขอให้รับบอลเสิร์ฟได้เนียบๆแล้วกันครับ เจยถง เสิร์ฟมาปีรุษรับงดงามและเนี่ยครับชัชชุออนขึ้นตีฝังลงไปเลยเซตแรกเป็นของทีมชาติไทยครับ
เซตที่1ครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนไป 25-21 ครับขึ้นนำ 1-0 เซตครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับแล้วกลับมาชมเกมในเซตที่2ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเรามาปรบมือต้อนรับเพื่อเป็นเกียรตินักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทีมชาติ นักกีฬายืนเลยครับยืนเลย นี่เป็นกำลังใจให้กับทีมด้วย